สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า สวัสดีทาง FC ใหม่และ FC เก่าด้วยจ้า มาตามกันต่อกับแนวทางฮานอยจ้า ฮานอยแยกนอยแยกรอบจ้า แนวทางวันที่ 24 เดือน 4 เดือนเมษายน 2568 จ้า มื้อนี้เป็นวันพฤหัสจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยเนาะ สำหรับผลฮานอยมื้อวานจ้า วันที่ 23 สำหรับแยกนอยของเฮาจ้ะ นอยพิเศษเด่น 0 กับ 5 จ้ะ ผลมา 748 88 โอ้โห 8 บน 8 ล่างกันเลยทีเดียว 4888 พลาดไป สำหรับนอยรอบปกติจ้ะ 0 กับ 5 ผลจะ 529 39 โอ้โห อันนี้ก็ 9 บน 9 ล่างกันเลยทีเดียวเนาะ 29 39 สำหรับเด่น 5 ของเฮารอบปกติมาหลักร้อยเนาะ มื้อนี้ 0 โซน 5 โซน เบิ้ลมา 88 สำหรับรอบปกติก็ถือว่าพลาดไปจ้ะ สำหรับนอยรอบ VIP 1 กับ 9 จ้ะ ผลมา 839 29 สำหรับแนวทางของเฮาถือว่าปัง สำหรับแยกนอยเนาะ เข้านอยสุดท้าย รอบสุดท้ายเลย 39 เข้า 93 ตัวเน้นเต็มๆ บน เด่น 9 หลุด 9 มาจ้ะ ล่าง 92 เข้าตรงๆ ตัวเน้นเต็มๆ 92 เด่น 9 ของเฮามาจ้า ยินดีกับพี่น้อง FC ติดตามละกันเนาะจ้ะ สำหรับแยกนอยของเฮามื้อนี้ เข้านอยรอบสุดท้าย โอ้โห ลุ้นแบบสุดขีดกันเลยทีเดียวเนาะ มารอบสุดท้ายบนล่างเลย ตัวเน้นเต็มๆ มื้อนี้ตามลุ้นกันต่อเนาะ ฝากไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งละกันเนาะจ้ะ สำหรับฮานอยของเฮามื้อนี้จ้ะ แนวทางสิมาให้ตามสูตรกะรอลุ้นไปด้วยกันเนาะจ้ะ สิมาให้ตามสูตรหรือบ่ อันนี้กะรอลุ้นเนาะ ก่อนสิไปรับชมฝากด้วยละกันเนาะจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะจ๊ะ คนละไลค์ คนละแชร์ คนละหนึ่งติดตามจ้ะ พี่น้อง FC แต่ได้ที่เขามารับชมใหม่ๆเนาะจ้ะ อย่าลืมกดติดตาม และก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้จ้ะ เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้เนาะจ้ะ แนวทางดีๆ มีให้กันได้ทุกวันจ้ะ แนวทางที่แอดจอยลงให้จะมีหุ้นนิเคอิ หุ้นฮั่งเส็ง หุ้นดาวโจนส์ ฮานอยลงให้สองสูตรจ้ะ ฮานอยนี่คือเจอกันทุกวันเนาะ แนวทางลาวพัฒนาลงให้สองสูตรจ้ะ วันลาวพัฒนาเจอกันทุกวันจันทร์วันพุธ แล้วก็ตามด้วยวันศุกร์วันสุดท้ายเนาะ แนวทางรัฐบาลไทยก็มีให้เช่นเดียวกันจ้ะ สำหรับลาวพัฒนาของเฮาเมื่อวานก็ถือว่าปังอีกแล้วเนาะ ลาวพัฒนาลงให้สองสูตรมาสูตรหนึ่งเนาะจ้ะ มาสูตรหลัก โอ้โห มาได้แบบตรงๆเลย สำหรับลาวพัฒนาของเฮาสูตรเดิมสูตรหลักนี่ถือว่าปัง มาได้แบบต่อเนื่องเนาะ ส่วนอีกสูตรนี่อาจสิพลาดไปเนาะ ให้สองสูตรมาสูตรหนึ่งถือว่าโอเคอยู่เนาะจ้ะ ช่วงนี้ยังจับทางยากอยู่เนาะ สำหรับ หวยลาวพัฒนาของเฮาจ้ะสูตรเม็ดเดียวนี่โอ้โหเม็ดเดียวเด่นตัวเดียวเนาะ สำหรับ นอยพิเศษของเฮาจะเลขเด่น1กับ3จับคู่1 3 1 4 1 5 1 6จ้ะ13 14 15คู่สุดท้าย16 3 5 3 6 3 7 3 8น้อยรอบปกติจ้ะ1 2 1 2 1 3 1 4 1 5สำหรับเด่น2จับคู่2 3 2 4 2 5 2 6น้อยรอบพี่VIP จะรอบสุดท้าย1 4สำหรับฮานอยของเฮามื้อนี้3น้อย3รอบคือชน1ชน โอ้โหต้อง1เลย พิเศษ13ปกติ12 VIP 14เมื่อวานกับเก่าไหลยาวเลยเนาะ สำหรับเด่น1วิรุธ1 VIP จ้ะ1 3 1 4 1 5 1 6 4 5 4 7 4 8 4 9จ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งโต้เน้นกันก่อนจ้า สำหรับน้อยรอบ VIP จะเน้น48 49 13 16 24 25 12 14 37 38 16กับ15จ้ะ โอเคเรียบร้อยจ้ะนี่คือแนวทาง3ฮานอยแนวทางของเฮามื้อนี้ก็คือตามนี่เลยจะมักตัวใดชอบตัวใดก็ฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งละกันเนาะสำหรับฮานอยของเฮาจ้ะ มื้อนี้ขอให้มาปังๆ ขอให้มาเด้งๆ ขอให้มาเต็มๆ สามนอยเลยล่ะค่ะเนาะจ้ะ ขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยโชคดีเฮงๆ ปังๆ รวยๆ กันทุกคนทุกท่านเนาะจ้ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะจ้ะ ขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีมีชัยกันทุกคนทุกท่านจ้า สวัสดีจ้า